สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมนะคะ การเงินการงานโชคลาภสุขภาพความรัก ให้กับกลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิก คือท่านที่ทราบวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะคะ เวลาตกฟากของตัวท่านเอง หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว พื้นดวงชะตาของท่านมีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก เรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก การทำนายดวงชะตาตรวจดวงชะตา แบบลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศี สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปแบบราศีได้นะคะ สัญลักษณ์ตัวแทนของชาวราศีพิจิก คือแมงป่อง ดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขศาสตร์คือเลข 3 เป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำ ในเรื่องของการงานนะคะ เราจะดูที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ภพตนุ ร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธนะคะ ในเรื่องของการเงินเราดูที่ดาวพฤหัสเลข 5 สถิตอยู่ที่ภพพันธุของชาวราศีพิจิก ในเรื่องของโชคลาภเราดูที่ดาวพุธนะคะ ทับตัวชาวราศีพิจิกร่วมกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์ ในเรื่องของความรักเราดูที่ดาวศุกร์เลข 6 นะคะ สถิตอยู่ที่ภพกดุมภะของชาวราศีพิจิก ครอบครัวนะคะ ดูที่ดาวราหูเลข 8 สถิตอยู่ที่ภพปัตตนิ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นดาวมฤตยูนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นราศีที่ 8 แห่งจักรราศีสถิตราศีนะคะ เป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำชาวราศีพิจิก เป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องของครอบครัวนะคะ หรือว่าสนใจในเรื่องของการสร้างครอบครัวมีคู่ครองคนรักนะคะ เรื่องกามารมณ์นะคะ ความเร้นลับ ความกล้าวแกร่งนะคะ มีพลังงานดึงดูดนะคะ ต่อเพศตรงข้าม เป็นคนที่ชอบตั้งตนเป็นหัวหน้าคนนะคะ เป็นผู้นำนะคะ ชอบให้คนยกย่องสรรเสริญว่าตนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะ ชอบสร้างกฎเกณฑ์กติกา ระเบียบแบบแผนให้กับตนเอง เป็นคนที่ทำอะไรมักจะทำด้วยความตั้งใจนะคะ แต่เป็นคนที่มีจิตใจร้อนรนนะคะ มีทิฐิ มีมานะแรงกล้า เป็นคนกล้าเผชิญต่อสิ่งต่างๆ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนขี้ใจน้อย เป็นคนแสนงอน เป็นคนที่เก็บรักษาความลับเก่งนะคะใจคอมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นนักสู้เป็นนักต่อสู้ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงฉุนเฉียวเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นคนที่ศึกษาศาสตร์เร้นลับลี้ลับนะคะหรือว่าเป็นคนที่ชอบนะคะในเรื่องของอำนาจพลังจิตนะคะความคิดที่รุนแรงนะคะเป็นคนที่คารมคมคายเป็นคนที่อดทนอดกลั้นเก็บซ่อนความรู้สึกได้เก่งได้ดีนะคะ จากอิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะเลข5นะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาดาวพฤหัสโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกรร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะอยู่ในภพสหชาของชาวราศีพิจิกนะคะก็มีกำลังเป็นนิจส่งผลทำให้ ในเรื่องของ ชาวราศีพิจิกที่มีการติดต่อพูดคุยประสานงานประชาสัมพันธ์ต่างๆการเจรจาการติดต่อสื่อสารการสมาคมนะคะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะมีโชคดีมีความประสบผลสำเร็จมีโชคลาภเกี่ยวกับการเดินทางไกลการติดต่อสื่อสารการศึกษาการเล่าเรียนการคมนาคมนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลนะคะมีคนยำเกรงมีคนเกรงใจมีการคบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะเป็นคนที่ใช้ความรู้ใช้ความสามารถเป็นนักปราชญ์นะคะเป็นนักราชบัณฑิตนะคะเป็นปุโรหิต มัก บางคนบางท่านชอบเรียนโหราศาสตร์นะคะเป็นนักบวชเป็นครูบาอาจารย์นะคะการติดต่อคบค้าสมาคมโดดเด่นเป็นคนที่มีสติปัญญาแจ่มใสฉลาดนะคะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีคนใกล้ชิดนะคะมีคนสมัครสมานรักสามัคคีนะคะเป็นคนมียศมีศักดิ์มีหลักฐาน มีความประสบผลสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหากได้รับราชการ นะคะหรือว่ามีตำแหน่ง มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในงานที่ทำการเจรจาการติดต่อประสานงานราบรื่นเรียบง่ายประสบผลสำเร็จนะคะมีงานเข้ามามีธุรกิจก้าวหน้านะคะมีเหมือนกับในเรื่องของการศึกษาเพิ่มมากขึ้นด้วยการติดต่อสื่อสารเพิ่มมากขึ้นนะคะได้รับอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะในแวดวงสังคมมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่มีความรู้มีความสามารถให้ความช่วยเหลือ แต่ควรระมัดระวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่บ้านนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะให้ดี มีโชคดีในเรื่องของคู่ครองคู่หุ้นส่วนเพศตรงข้าม สามารถต่อสู้อุปสรรคปัญหาการงานนะคะต่างๆได้ดาวพฤหัสนะคะที่มีการโคจรนะคะได้มาตรฐานเป็นนิจนะคะ ให้คุณนะคะให้ในเรื่องของการที่ ใช้ความรู้ใช้ความสามารถแก้ไขปัญหาใช้สติปัญญานะคะค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสนะคะโคจรอยู่ในราศีกุมนะคะตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนจนถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะคะอยู่ในภพพันธุได้มาตรฐานเป็นนิจแต่เป็นปฐมเกณฑ์นะคะจะ ชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสที่คิดริเริ่มอะไรใหม่ๆมีการมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงได้บุตรบริวารนะคะสืบเชื้อสายวงตระกูลนะคะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็เหมือนกับว่าครอบครัวนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นมีชีวิตครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้สำหรับคนโสดที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักฐานที่มั่นคงมีงานที่มั่นคงมีครอบครัวที่เป็นปึกเป็นแผ่นมั่นคงมีความโดดเด่นนะคะอยู่เป็นสุขจะมีโชคลาภมีความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในสายงานรับราชการจะได้ผลประโยชน์ได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนจากงานที่ทำเป็นกอบเป็นกำได้บ้านเรือนได้ที่อยู่อาศัยได้สำนักงานได้รับมรดกได้รับยวดยานใหม่ๆได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแนวทางที่ดีขึ้นในการศึกษาอบรมนะคะในระดับที่สูงขึ้นด้วยมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะคะเป็นคนได้รับการยอมรับนับหน้าถือตาจาก แวดวงสังคมที่ทำงานนะคะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวมีโอกาสใหม่ๆได้เดินทางไกลได้ท่องเที่ยวได้ ทัศนศึกษามีเสน่ห์นะคะเป็นที่ยอมรับนับถือต่อเพศตรงข้ามอิทธิพลของดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่1มกราคม2564จนถึงวันที่31ธันวาคม2564นะคะดาวเสาร์สถิตโคจรอยู่ในราศีมังกรตลอดทั้งปี อยู่ในเจ้าเรือนสหัชชะโคจรอยู่ในภพสหัชชะเป็นเกษตร จะทำให้กลุ่มชาวราศีพิจิกได้คบค้าสมาคมกับคนดีมีหลักฐานมีฐานะมีเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะที่มาพึ่งพาอาศัยเนี่ยนะคะติดต่อสื่อสารติดต่อประสานงานนะคะทำให้ สำเร็จนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะมีการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานด้วยการงานนะคะก็ราบรื่นนะคะได้เหมือนกับว่าได้รับความสบายใจได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะแต่เหมือนกับว่าตัวชาวราศีพิจิกอาจจะยังเหมือนกับว่ายังไม่รีบไม่กระตือรือร้นสักเท่าไหร่นักนะคะ เกิดมาจากปัญหาที่มันน่าเบื่อนะคะปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะคะคนเก่าๆนะคะเรื่องราวเดิมๆเนี่ยนะคะยังคาราคาซังอยู่นะคะในเรื่องราวที่มันค้างคาใจนะคะยังสะสางไม่เสร็จยังไม่จบสิ้นนะคะ บางคนบางท่านก็เกิดอารมณ์เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเพื่อนร่วมงานนะคะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะอยากจะออกงานนะคะไปหางานใหม่ๆไปหาสิ่งใหม่ๆทำนะคะแต่ ขอให้กลุ่มชาวราศีพิจิกนะคะคิดทบทวนให้ดีๆว่าก่อนที่จะย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานออกงานเนี่ยนะคะมองให้ดีก่อนวางแผนให้ดีก่อนนะคะว่านะคะงานที่จะทำนะคะเป็นงานอย่างไรนะคะเปลี่ยนแล้วดีไหมนะคะชอบไหมนะคะก็จิตใจเหมือนกับว่าแฟบอยู่นะคะยังเหมือนกับว่าไม่รีบไม่กระตือรือร้นมีอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแปลงว่าย้ายงานไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะในเรื่องของการเงินก็เหมือนกับว่าหาได้ใช้จ่ายเป็นนะคะอดทนต่อสู้ไม่ท้อถอยนะคะมีเป้าหมายในการสร้างฐานะมีโชคลาภฟุกๆเข้ามานะคะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็มีโอกาสนะคะได้ลุ้น ตลอดทั้งปีนะคะควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตข้างหน้าตามมาด้วยในเรื่องของความรักคนโสดนะคะพบคู่แท้พบเจอนะคะคู่ครองคู่รักที่จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะพบคนฐานะที่ดีนะคะมาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างครอบครัวนะคะสร้างรายได้จนร่ำรวยไปด้วยกันนะคะมีเพื่อนมีฝูงมีญาติพี่น้องแนะนำให้รู้จักนะคะมีคนที่รักนะคะมาชอบนะคะเพศตรงข้ามนะคนที่มีคู่นะคะความรักสุขงอมได้แต่งงานได้สร้างครอบครัวที่มั่นคงนะคะมีความสุขสมบูรณ์นะในเรื่องของความรักญาติเยอะนะคะญาติพี่น้องเข้ามาวุ่นวายในเรื่องราวของความรักนะคะแนะนำให้รู้จักนะคะ อาจจะเกิดปัญหานะคะชู้สาวหรือว่าไปยุ่งเกี่ยวพันกับคนที่มีแฟนมีคู่แล้วด้วยในบางคนบางท่านสุขภาพแข็งแรงมีชีวิตชีวาจิตใจเริ่มฟูขึ้นนะคะเมื่อมีความรักขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทำบุญหนุนดวงชะตาในเรื่องของการบริจาคอาหารข้าวสารนะคะเพื่อหนุนชีวิตให้ในเรื่องของการทำงานให้ราบรื่นประสบผลสำเร็จนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ยิปซีจะออกมา สนับสนุนนะคะแนะนำชาวราศีพิจิกในเรื่องใดบ้าง เรามาดูในเรื่องของ คำแนะนำของชาวราศีพิจิกนะคะจากไพ่ยิปซี เป็นกลุ่มชาวราศีพิจิกบางคนบางท่านนะคะในเรื่องของการงานอาจจะคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะขยับขยายนะทำธุรกิจใหม่ๆย้ายงานใหม่ๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวเองอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่แล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะหรือว่านะคะเนี่ยอยากจะเดินทางไกลแล้วอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยแต่เหมือนกับว่านะคะยังเหมือนกับพยายามที่จะข่มใจตัวเองอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้งานใหม่ด้วยก็ได้แต่ว่ามองหางานใหม่ๆแล้วส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบเจอนะคะเนื้อคู่คนที่ถูกอกถูกใจเข้ามานะคะเพศตรงข้ามเนี่ยนะคะเดินทางไกลก็จะพบเจอเนื้อคู่นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาให้คบให้คุยด้วยนะคะสำหรับในเรื่องราวของการที่ว่าถ้าหากใครต้องการจะทำงานที่เดิมที่เก่านะคะมันเหมือนกับว่าปัญหาเก่าๆจะเริ่มคลี่คลายเปลี่ยนแปลงได้นะคะคนเก่าๆนะจะ จะออกไปจากชีวิตเราเองนะคะ หรือว่าพยายามที่จะเหมือนกับว่าทำใจนะคะอยู่กับปัญหาอยู่กับความทุกข์นะคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนย้ายเปลี่ยนแปลงงานไปที่ไหนนะคะ ก็เหมือนกับว่าคนเดิมนิสัยเดิมๆก็ยังเข้ามานะคะ มีอิทธิพลต่อชาวราศีพิจิกอยู่นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดหากสุขกายแล้วก็สบายใจแล้วก็อยู่ได้นะคะ ทำงานที่ไหนก็เหมือนกันอุปสรรคเหมือนกันหมดนะคะ ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ ทำจิตใจให้เหมือนกับยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับในสิ่งที่เจอยอมรับในปัญหาที่เจอนะคะ ก็จะมีเหมือนกับว่ามีโอกาสนะคะ ใช้ชีวิตที่อย่างสงบสุขได้นะคะทำใจยอมรับได้นะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ มีความรักเกี่ยวกับ เพศตรงข้ามเข้ามาด้วยนะคะ ได้คบหาสมาคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดินทางไกลนะคะ ไปเที่ยวไปทำงานไปติดต่อประสานงานทำธุรกิจใหม่ๆด้วยก็ได้ในบางคนท่านก็เหมือนกับว่ารอคอยโอกาสดีๆนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเยียวยานะคะ รักษาดูแลหัวใจของตัวเองพักผ่อนนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูกำลังกายแล้วก็กำลังใจเพื่อที่จะเริ่มต้นนะคะเปลี่ยนแปลงพบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ